มาดูอีกหมายหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ ครับก็จะเป็นผึ้งรูเหมือนเดิมครับผมผึ้งรูดินนี่นะครับผม นี่ ที่ผมมาเจอไว้เมื่อ 2 วันก่อนได้ครับผม นี่นะครับ ได้ยินเสียงตัวบินงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนู่นรังอยู่ข้างในดำๆนู่นนะครับผม อันนี้เป็น ผึ้งรูดินรังที่2สำหรับวันนี้นะครับผมรังแรกจัดการไปแล้วนะครับผม แต่ก็เป็นรูที่3สำหรับปีนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจัดการกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเปิดช่องเลยนะครับผมแป๊บหนึ่งครับ ไปกันไกลมาไหมเนี่ย เสียงเริ่มอื้ออึงข้างในแล้วนะครับผม ถูกควัน ก้านมะละกอแห้ง ครับผม ข้างในนู่นนะครับผม ซูมจะมัวๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขุดเลยนะครับผม หามุมที่สวยๆหน่อยเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆนะครับ เป็นตอไม้นะครับผม ไม่รู้จะยากง่ายแค่ไหนนะครับ โอ้ เอา ลง เจอ ทะลุลงไปในนู่นเลยนะครับผม อ้าว เจอต่อยไปหนึ่งตัวแล้ว นี่ครับผม หมุนติ้วเลย นู่นนะครับผม นี่ครับผม ดูใกล้ๆครับผม เอาเสียมเจาะทะลุลงไปนู่นเลยนะครับผม ก็คิดว่าไม่น่าจะยากนะครับผม เดี๋ยวเอาตะกร้ามาเลยเด็กสร้าง ผึ้งรูนี่บางรังนี่ดุจัดเลยนะครับผม เราต้องลมให้ควันถึงนิดนึงนะครับ การลมควันนี่เพื่อนๆสบายใจได้เลยนะครับผม มันจะไม่ตายนะครับผม หลังจากนั้นก็จะกลับคืนสภาพเดิมนะครับผม โอ้โห นี่ชั้นจิ๋วๆครับผม โอ้โห อ่ะ เด็กสร้างแต่งหน่อย เอาขวานวางไว้ก่อน แต่งเอาดินออก เออ นั่งลงแต่งเอาดินออก ดีๆ ทำดีๆ นั่นแหละ พยายามให้รังดินอยู่ข้างล่าง เวลาดินมันหล่น มันจะได้หล่นลงข้างล่าง เออ นี่ครับผม เกสรสวยๆ นี่จะหอมหวานอร่อยเลยนะครับนี่ นี่ครับผม สวยจัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องชิมก่อนสักคำหนึ่งนะครับผม นี่เพื่อนๆ หอม อร่อยครับผม ครับ ลุยกันต่อครับผม มา ขอควันหน่อย ต้องเพิ่มเติมควันนิดนึงนะครับผม ถุงมือไม่ต้องนะครับผม นี่ครับ นะ แต่งดีๆ ใส่ตะกร้า โอ้โห โดนอีกตัวอีกแล้ว เพื่อนๆ เอ๋ย เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใส่ถุงมือเป็นอย่างนี้อะครับผม มีถุงมือไหม งานงอกแล้วครับผม ถุงมือไม่ได้เอามา อยู่ที่รถนู่นนะครับผม เพราะว่าเราจับมันมีตัวอยู่ที่รังอย่างนั้นนะครับผม พอเราเอื้อมมือไปปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็จะไปเจอตัวมัน มันก็ต่อยเราเลยอย่างนี้นะครับผม